0นาฬิกา10จุดไอคอนจุด
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการก๊อปเพลงนะครับผม ก๊อปเพลงไปใส่ใน flash drive เพื่อเอาไว้ฟังบนรถหรือฟังในตู้ลำโพงที่มีรูเสียบ flash drive นะครับผมหลังจากที่ได้สอนก๊อปเพลงสอนโหลดเพลงไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนก๊อปเพลงนะครับ
แค่ไม่ให้ไง
หลังจากที่ได้สอนโหลดเพลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการก๊อปเพลงนะครับผมก็ไม่มีอะไรยากนะครับ
เอาน้ำมากินหน่อยเร็ว
ก็อันดับแรกนะครับผมให้เราเสียบสาย OTG นะครับ เสียบสาย OTG นะครับผมหากใครไม่มีสาย OTG ก็ไปหาซื้อนะครับ
เอาแช่ไว้เอาแช่ไว้
ใน Shopee Lazada นะครับผมหาซื้อสาย OTG มาได้นะครับผม ก็ให้เราเสียบสาย OTG นะครับผม
น้ำมาขวดหนึ่งไป
จุด จุดไอคอนจุด
ให้เราไปเสียบสาย OTG นะครับ
น้ำ
เสียบสาย OTG ปุ๊บ
ไหนน้ำจะกินน่ะ
นะครับ เสียบสาย OTG ปุ๊บ
เอามา
ก็ให้เรา
ถือมา
ไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ ไปที่ไฟล์เสียงนะครับ
กินอะไรน่ะ
แล้วก็ไปหาชื่อเพลงที่เรา
เร็ว
จะก๊อปนะครับ ไปหาชื่อเพลงนะครับ สมมติว่ารวมเพลงก็ให้เราไปแตะค้างนะครับ
มาเอามาถือมา
แตะค้าง แล้วก็ไปที่คำว่าคัดลอกนะครับ คัดลอก
ถือน้ำมา
คัดลอกแล้วก็ไปที่คำว่าไฟล์ส่วนตัว
น้ำน่ะ
นะครับ
ถือน้ำมากินหน่อยเอา น้ำ
ไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า
น้ำน่ะ
ที่เก็บข้อมูล
ถือมาถือมา
ที่เก็บข้อมูลไดรฟ์หนึ่งหรือก๊าซหนึ่งนะครับผมที่มันจะอ่านนะครับผม แล้วก็ห้องเนี่ยเราจะสร้างก็ได้ไม่สร้างก็ได้นะครับผม
Thank you
แล้วก็แตะคำว่าคัดลอกมาที่นี่นะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับผม ก็เอา
ตู้เย็น
เป็นคำว่าเสร็จนะครับผมที่ถ้าเราจะวางนะครับผมไปแตะคำที่ว่าคัดลอกมาที่นี่นะครับผม ก็ถ้าเราจะทำก็ทำอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวแล้วก็ไปที่ไฟล์เสียงนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า รวมเพลงครับ แล้วก็แตะค้างนะครับ เข้าไปที่คำว่าคัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จปุ๊บ แล้วก็
ไม่ได้ปิดตู้เย็นเลย
ไปที่ไฟล์ส่วนตัว
เย็นไหม
แล้วก็ไปที่เก็บข้อมูล
แรงแรง
ไดรฟ์หนึ่งหรือก๊าซหนึ่งนะครับผม
แรงแรง
แล้วก็
แรงอีกแรงอีก
ห้องเราจะสร้างก็ได้ แล้วก็แตะคำที่ชื่อคัดลอกมาที่นี่นะครับ
โอเค
แค่นี้ก็จะได้
เก่ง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 
ไฟล์เพลงมาฟังแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็สอนไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
จุด จุดไอคอนจุด
ก็สอนไปคำว่าหลายคลิปเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมสอนหลายคลิปเหมือนกันนะครับ ก็คลิปก๊อปเพลงก็อาจจะไม่ยาวเหมือนแปลงไฟล์ YouTube MP3 หรือสอนดาวน์โหลดเพลงใน SnapTube นะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ต้องขอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสอนไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอะไรบ้างมาติดตามชมในเวลาที่ผมว่างนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมมีอะไรก็ติดต่อมาที่ Facebook กายฟิวเจอร์นะครับนะฮะกายฟิวเจอร์นะครับหรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 0936600688 นะครับผมติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขครับผม ใครอยากสอบถามแล้วก็คอมเมนต์ในYouTube ได้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ อยากให้สอนเกี่ยวกับอะไรนะครับ อยากสอนเกี่ยวกับตัดหัวเพลงหรืออะไรนะครับ หลายคนคนตาบอดก็จะตัดได้อยู่แล้วนะครับ ในการตัดเพลงในทำคาราโอเกะนะครับผม ก็เดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับการตัดเพลงคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าคอยติดตามชมติดตามฟังนะครับ ถ้าตาบอดก็ฟังเอานะครับ เพราะว่ามันเป็นวิดีโอนะครับ ผมก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ใช้การบันทึกวิดีโอเอาก็แล้วกันนะครับ ผมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
จุดจุดไอคอนจุด